อ่ะสวัสดีกันเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะผักยายแก้วบางตาไปแล้วนอกจากตัดขายแต่ว่านี่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอ่อ เบิ่งปุ๋ยขี้ไก่นะครับพี่น้องว่าไปฮอดไสแล้วนะครับมีการย่อยมีการย่อยอีหยังบ่หรือมันแห้งมันจังไรนะครับเนื่องจากว่ากองใส่ดิน นะครับเมื่อหดน้ำไปก็น้ำอาจจะซึมลงดิน อ่าเดี๋ยวจะทำการขวดขวดเคลียเคลียพลิกพลิกปิ้นปิ้นแล้วก็หดน้ำจังหน่อย แล้วก็จักสิใส่ท่ออากาศคือเก่าเนาะนะครับอ่ะ ลองเลยพี่น้อง อ่าเอาแม่งไงทุนทวน อ่ะอีกจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็ว่าน้ำซึมลงดินไปเลย จากน้ำลงดิน <laughs> น้ำซึมลงดินด้วยปะ แต่ทางใต้เปียกอยู่พี่น้องแต่ข้างบนบ่เปียก เนี่ย การพลิกพลิกปีนปีนจังหน่อยเนาะ โอ้ออกไอทุนทวน แต่ว่าน้ำห้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างบ่เปียก ใต้แท้ๆเปียกพี่น้องพี่น้ำซึมลงดินไปเลย นะครับต้องไปหดดูๆแล้วโอ้ พิษเป้าเลยกองใส่พื้นดินธรรมดาเนี่ยเปลืองน้ำขนาดพี่น้อง นะครับน้ำจากเครื่องซึมลงข้างใต้ ดินเราไปกินเบิด เพราะมันผักขนาดใหญ่แก้วงามย้อนปุ๋ยซึมนี่ว่าซึมไปอย่างนี้ โอ้ออกไอทุนทวนพี่น้อง แต่ว่าจุลินทรีย์ทำงานแล้ว ก็พลิกพลิกพ่วนๆจังหน่อยเนาะ พี่น้องเห็นอายบ่พอนะทวนทวนเลย อ่ะ พลิกปีนตัวพี่น้องใกล้แล้วละใกล้แล้วใกล้ปิดปุ๋ยแล้วโอ้ หมาก็ขึ้นนอนพี่น้องเอ้ยมันอุ่น น้ำขึ้นหมาขึ้นนอนในกองปุ๋ยแล้วมันอุ่น มีหอดเสือก สารพัดปุ๋ยเฮาพี่น้องมีหอดเสือก อ่ะ อ่ะจะทำการพลิกพลิกพ่นๆจังหน่อย เติมน้ำเนาะ โอ้ออกไอทวนๆเลยพี่น้อง หอด แต่ว่าน้ำมันซึมลงดินพี่น้องน้ำซึมลงดินเลย แล้วก็เริ่มย่อยแล้วครับ เริ่มย่อยสลายแน่แล้วล่ะ ใกล้ละใกล้สิได้ใส่ละ อ่ะทำการพลิกพลิกพ่นๆจังหน่อย แล้วตามด้วยน้ำ อันนี้ก็ พลิกพลิกพวนๆมาทางผีจังหน่อย แล้วจะกองไหมฮะ มองนี่แกนหมาขึ้นนอนมันแกบ มันอุ่น โอ้ออกอายทวนๆพี่น้องเอ้ย หอนวือวือ เป็นยังบัด ไปที่แม่เขากัดกันแซ่ๆอยู่ อ่าพี่น้อง สังเกตขวดเขาเลยเพื่อน
เอาที่บ่บวน
เอาดิ แต่เราจุลินทรีย์ทำงานดี
เจ้าก็ตูดลงสตัวเอาใบไม้ออก
โอ้
เอามือตูดหูดลงเห็นไหมเอาละ
พูดเลย
ไปดึงมันก็บ่ออกแล้วเนาะ
โอ้มีหดเสือกพี่น้อง
ว่า
เนี่ยเป็น วัสดุสำหรับค้นปุ๋ย อันนี้มันเฟื่องเข่าหลายพี่น้อง <laughs> ที่ใกล้ปนเฟื่องเข่า
นั่นล่ะมันงาม
เนื่องจากว่าเฟื่องที่เอาไปห้องข้างไก่นะ มันปนกับขี้ไก่บ่เนี่ยเอาเมื่อเอาเฟื่องออกก็เลยทิ้งลง อ่ะ ออกไอ้ชุ่นทวนเลยพี่น้องเลย จะรู้สึกว่ากลิ่นเหม็นจะลดลง ที่ละกายมันห้อยห้อยเหมือน ครับรู้สึกว่ากลิ่นเหม็นเขาจะลดลงละ อืมกองใส่ขี้ดินเปลืองน้ำขนาด เพราะว่าน้ำมันซึมลงดินเบิด อ่ะ พลิกพลิกค้นๆจังหน่อย เขาจะขึ้นกองแล้วก็ ซุปด้วยท่อระบายอากาศที่เขา เหยียบได้ไงก็ได้ เครื่องอยู่ท่านเปื่อยไปเลยพี่น้อง ก็คมหอนสุดยอด มาต่ำก็ห้าสิบหกสิบองศาอยู่นี่
ต้นเจ้าก็เอากระคู่ตักสาดสาดลูก
เออเอาคู่สาดใส่ก็ได้
เอาคู่ ไม่ฟัง
เอาเดี๋ยวเพิ่มน้ำจะไหนก็น้องพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าจะแห้งไป แบบนี้ก็ได้พี่น้อง คือหดผักกาดนี่
ออกบ่ติดทางออกอยู่
แต่แม้แต่เก่าหดผักพ่อแม่หดจังซี่นะ อ่ะเพิ่มน้ำเขาจะน้อยพี่น้อง นะครับรู้สึกว่าจะจะแห้งไปหน่อย เพราะจุลินทรีย์มันก็จะเดินดีนะมันควบซึมนี่แหละครับ อ่ามีน้ำจุลินทรีย์เขาก็จะเดินใส่แห้งไร มันก็ไปยาก ทางนี้ จะหาหกมือเบิ้งอีกพี่น้อง นะครับจะได้ปุ๋ยดีต้องใจเย็นๆนะครับ ครับ จะได้ปุ๋ยดีๆต้องใจเย็นๆนะครับปล่อยให้จุลินทรีย์เขาทำงานแบบอิสระ นะครับพี่น้องก็ต้องเขาต้องไปเกี่ยวเขา นะครับเกี่ยวไล่เรียกแล้วอาจจะได้ของพอดี ต้องปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆ พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวขึ้นกองเจ้าหน่อยป่ะเนี่ย ขึ้นกองสักหน่อย ต้องหดน้ำซ้ำอีกเนาะ น้ำบ่ได้ลงเข้าไปเลยดิพี่น้อง พวกมันลงดินหุ่นหลายกว่าน้ำ นะครับดินทั้งใต้เปื่อยพุ่นละ เติมน้ำให้เนาะ หลีกเลี่ยงการขึ้นยำนะพี่น้องนะ นะครับหลีกเลี่ยงการขึ้นยำผมไม่ว่าเพิ่น ขึ้นโยมมันจะเน้นนิ่งๆนี่นะครับ ให้อากาศเขาได้ระบายเนี่ย หลีกเลี่ยงการขึ้นยำ กับการขึ้นโยม ไม่ใช่ว่าสมพรบ่อยากเว้าไทยมันบ่บ่ถูกนะ ผู้ใดก็บอกให้มันเว้าไทยมันบ่บ่เป็น จุลินทรีย์เห็นโอ้ยยอมเด้อนี่เด้อ ย่อยบ่ได้เด้อนี่ยอมว่าซั่น ขึ้นกองสวยๆ อ่ามี พวกเขามาเบิ่งนำอยู่เด้อพี่น้อง เขาจะมาตกปลาเขาจะไม่เห็นกองหยังว่าซั่น บอกเขาจะว่ากองปุ๋ยเนาะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะใส่ท่อไป เพื่อระบายอากาศที่เขานอกนั่นละนะ ใส่ท่อเข้าไปนี่ครับ จะต้องขุดๆจักหน่อย
อีกแล้ว เต็มเลย
ใส่ท่อ เมื่อยน้ำพยาบาลนี่เลย อ่ะ ครับต้องเข้าต้อง เดี๋ยวพี่น้องใส่ท่อเข้าไป อ่ะตัวนี้ก็จะใส่ขึ้นกัน อ่ะ ใส่ท่อคือกันเอาใส่ท่อค่อย อ่ะใส่ท่อพี่น้อง นี่ละมองทุ่นทวนนี่ละใส่ท่อ ลางคนว่าใส่ท่อแล้วคือแห้งครับ อ่ะมันน้ำบ่พอเนาะมันซึมลงดินเบิด
ปูผ่า ปูผ่ามันก็แห้ง
อ่ะ เนี่ยลงมานี้
ก็ปูผ่า
โอ้มันท่อเหีย นี่พี่น้องมองไอ้ทุนควันนี่ใส่เข้าไปเลย ใส่ท่อเพื่อระบายอากาศ อ่ะเฮ็ดน้ำปุ๋ยมักสะอาดบ่ได้พี่น้อง คนเฮ็ดปุ๋ยเนี่ยบ่ได้สะอาด อ่ะซ้ำน้ำเข้าไปเจ้าหน่อยนะ เออ ซ้ำน้ำเข้าไปจักรอบ เนี่ยโล่งๆกลางๆเลย ลงกลางเลยนะ เอาลงกลางๆเลยเลยน้ำเฮา มันก็คล้ายๆกับปุ๋ยไม่กับกองของแม่โจ้พี่น้องนะครับเจาะหู้แล้วก็เติมน้ำนะครับบ่ได้หดไปทั่วนะครับ เจาะหู้ไปจุดไปจุดแล้วก็เติมน้ำไป อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการคุ้มพยางอ่ะท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะโดน ที่นี่ก็เดินเติมแล้ว มีไงว่าภาษาปีนปุ๋ยซื้อเฮ็ดให้กูเบื้องโดนท่าน อ่ะส่วนนี้ กล่องที่สองนั่นก็คือขี้เป็ดนะครับซึ่งยายแก้วจะทำการมักไปแล้ว ส่วนนี้ขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวจะมีขี้ยังอีกจังมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับปุ๋ยนะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับโอ้ยเมื่อยมื้อนี้ ออกกำลังแต่เช้า